เป็นตาแซ่บบ่จ้า จุ้งจุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้งตัวใหญ่มากนะคะ ซิมเบิ่งน้ำก่อน แซ่บ สวัสดีจ้า คลิปแรก คลิปแรกแหกหมานเนาะ <laughs> กินยำมาม่า กินยำมาม่า เบิ่งกุ้ง ยำมาม่านะจ๊ะ มาจ้ะ ใครอยากกินยำมาม่านะจ๊ะ เชิญได้เลย เพีย เพียเบิ่งเส้น เบิ่งถ้วยแบบอลังมากเลยเนาะหมอเนาะ อยากเฮ็ดคลิปเหิงละ มีคนบอกว่าลองเฮ็ดเบิ่ง แต่ก็บ่กล้าเข้ากล้อง อยากอาย มาแม่ บ่กินบ่ บ่กิน กินเบิดเลย เป็นหยัง หมูยอ อันนี้ใส่เฮ็ดหยัง อันเนี้ยใส่ทำไม ใส่ซื่อๆ ถามว่ากินไหม เบิ่งกุ้ง กุ้ง บ่มีผัก บ่ได้ตั้งใจว่าสิเฮ็ด เลยบ่มีผัก ถ้ามีผักสิแซ่บกว่านี้ มาแม่ มากินบ่ เบิดเด้ ฟิน หน้าก็สิ เป็นฝ้าแหน่จักหน่อย บ่น้อยดอกหลายอยู่ มันเริ่มไหม้ออก ไปเลี้ยงงัวมา กลับไปเลี้ยงงัวอยู่บ้าน บ่อยากให้กลับมา อยู่บ้านเฮามันก็ม่วนอะ มันบ่คืออยู่นี่เนาะ สำหรับคนตกงานเนาะ แบบว่า กลับไปบ้าน กลับไปหาเลี้ยงงัวเก็บผักอิหยังจั่งซี้ มันก็ บ่มีเรื่องให้เครียดหรือคิดอิหยังเลยแบบ พอกลับมาก็คือแบบ ก็คนตกงานเนาะแบบก็มานอนอยู่แต่ในห้องแต่มันเบื่อมันน่าเบื่อนะ ก็จะไม่คิดเรื่องอะไรเลยนอกจาก เรื่องกิน มื้อนี้สิกินหยัง กินอย่างเดียว คิดอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องกิน อยู่ในห้องมันร้อน ร้อนแบบ ร้อนแบบร้อนมากๆ คลิปแรกฝากติดตามนำ อาจจะมี คลิปต่อไป บอหรือเปล่า เอาไว้เบิ่งความมันของเจ้าของกัน <laughs> เอ้ยพี่น้องกุ้งเบิ่ง กุ้งใหญ่มากนะใหญ่จริงๆนี่ช้อน นี่ช้อนนี่กุ้ง เท่ากันเลย เหงื่อแตกเหงื่อแตนมาเนี่ยเอ้า ยังตั้งกล้องมาให้เป็น แล้วไปจากว่ามันเฮ็ดจะได้มันจังสิน่ากินสิงามสินะ ซดน้ำมักซดน้ำ ใครที่เคยกินยำนาเด้อ ใครที่เคยกินยำนาจะรู้ว่ารสชาติน้ำมันจะเป็นยังไง เวลาสดเนี่ยโอ้ย มันมีแห้ง ไม่ได้ว่าแซ่บหรอกแต่ว่ามันมีแห้งมันแบบ เขาบอกว่าสุกเนาะ ผู้ใดไม่เคยกินก็จะบ่รู้นะ เอาไว้ก่อนแล้วไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย